เริ่มเป็นฝ้าตั้งแต่อายุเข้าเลขสามแล้วก็ราวๆสิบกว่าปีแล้วเนาะพี่ลองมาหมดแล้วค่ะครีมแพงเข้าคลินิกไปทำเลเซอร์ทำยังไงก็ไม่หายตัดสินใจซื้อมาทานแค่วันละหนึ่งเม็ดพี่กินไปแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นเองเพราะฝ้าพี่อ่ะมันจางออกเกือบหมดเลยหน้าพี่เนี่ยก็เป็นปื้นเลยก็แอบอายอยู่เหมือนกันนะคะ พี่ชื่อพี่จุกอายุสี่สิบสองปีเริ่มเป็นฝ้าตั้งแต่อายุเข้าเลขสามแล้วก็ราวๆสิบกว่าปีแล้วเนาะที่พี่พยายามรักษามาโดยตลอด โอ๊ยพี่ลองมาหมดแล้วค่ะครีมแพงเข้าคลินิกไปทำเลเซอร์ทำยังไงก็ไม่หายถึงแม้พี่อายุเยอะแต่ใครว่าเราต้องหยุดสวยด้วยล่ะคะ พี่รู้จักออเรต้าจากเพื่อนที่ทำงานค่ะ ทีแรกเข้ามาทำงานใหม่ๆพี่ก็เห็นหน้าเขาเป็นฝ้าเหมือนพี่นะคะแล้วอยู่ดีๆหน้าเขาก็ดีขึ้นคิดดูจากคนที่แต่งหน้ากลบฝ้าไม่มิดอะค่ะพี่ก็เลยถามเขาเขาก็เลยแนะนำวิตามินสลายฝ้าออเรต้านะคะ แต่พี่ก็ยังไม่ซื้อมานะลองหาข้อมูลดูก่อนเพราะมันเป็นการกินนะเนาะ มีออยอมีส่วนผสมเป็นสารสกัดจากธรรมชาติแล้วพี่ก็ไปหาดูเจอรีวิวเยอะแยะก็เลยตัดสินใจซื้อมาทานค่ะ แค่วันละหนึ่งเม็ดพี่กินไปแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นเอง โชคดีด้วยแหละที่ฝ้าพี่ไม่ได้หนามากหน้าพี่เนี่ยก็เป็นปื้นเลยก็แอบอายอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวลองดูภาพพี่ใต้คลิปได้เลยนะคะ ตอนนี้ดีใจจนบอกไม่ถูกเลยค่ะไม่คิดว่าจะมีวันนี้